ท่านผู้ชมงานช้างมากๆนะคะสุรีใช้ช้อนเนาะ ตักออกนะคะไอเศษดำๆนี่ค่ะแล้วก็เอามาหยดน้ำนี้อันนี้คือสกปรกนะคะที่เป็นเกล็ดก็จะเป็นพวกกากไม้นะคะแล้วก็เศษ ใบไม้นะคะที่ติด นะแล้วก็อันนี้ที่ล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะน่ากินไหมเอ่ย หอมด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสุรีก็จะมาล้างไอ้ยางไม้นี่นะคะที่รีวิวให้เพื่อนดูวันนั้นเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้คือยังแบบยังไม่แช่นะคะ น่าจะเป็นต้นของดอกอันนี้แหละนะคะดอกอัน อะไรสักอย่างนะคะหอมมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็คือ แช่น้ำหนึ่งคืนก็จะเป็นแบบนี้นะ คะ ก็จะเอามา ใส่ นะคะ อันนี้ ล้าง เอาแบบนี้จับก่อน ทีนี้ก็ไม่เคยล้างค่ะล้างยากมากๆนะคะมันจะมีแบบเป็นพวกเศษมงเศษไม้นะคะ อันแบบที่ยังไม่ล้างเนี่ยมันจะถูกนะคะแบบที่ล้างแล้วเขาจะแพงนิดนึงเพราะเขาล้างให้เราแล้วเนาะ ถ้าล้างนกนะรีซื้อที่นี่นะคะก็คือถูกนะคะถูกมากเพราะเป็นแหล่งแหล่งของเขาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบ เราเอารังนกมาล้างนะคือแช่น้ำนะคะแล้วก็จะเอาเศษแบบ เป็นพวกเศษไม้นะคะออกเนาะ นะคะเศษเล็กๆสุรีก็จะเอา เอ่อที่กรองนะคะก็คือกรองเอาหมดแล้วก็จะเอาใช้แบบที่หนีบหนีบแบบเป็นพวกเศษอะไรเนี่ยออกนะคะดำๆเนาะ นี่เพื่อนๆดูยังไม่ชัดนะคะเพราะว่ามันมันอยู่ข้างล่าง เทนิดนึงมันไม่มีน้ำค่ะ เศษดำๆอะค่ะ เห็นไหมเอ่ยสีดำๆที่อยู่ข้างล่างค่ะที่เป็นเหมือนเหมือนเปลือกไม้นะคะเอาออกเนาะ ถึงจะทานได้นะคะ เดี๋ยวเป้าถังไหนจะเอาให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่ามันจะมีเศษพวกเนี้ย เนี่ยเราก็จะหยิบออกเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยที่ติดที่นิ้วคือเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เอาออกนะคะ หยิบออกนะคะ โอ้ยวันนี้ไม่ได้กินหรอกนะคะรีล้างแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะก็ยังแบบข้างในยังมีแข็งอยู่บ้างนะคะ มันจะคล้ายๆเจลลี่เลยนะทุกคนดู แล้วหอมด้วยนะ นะคะเดี๋ยวมาดูคลิปตอนที่ว่าสุรีล้างเสร็จแล้วกันเนาะอันนี้คือทำให้ดูนะคะ ก็ต้อง ล้างกันอยู่เป็น นานเลยค่ะหลายชั่วโมงเลยนะคะอันนี้คือแช่คืนนึงให้เขานิ่มนะคะเพื่อที่เราจะได้เอา สิ่งสกปรกนะคะที่อยู่ข้างในออกเนาะอันเป็นแบบกากไม้เป็นอะไรดำๆเนี่ยค่ะนะคะจะได้ดูแบบน่ากินนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะมาล้างให้เพื่อนดูเนาะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูว่าอันที่ยังไม่ล้างเนี่ย เป็นแบบไหนนะคะ อันนี้คือแบบ ที่ยังไม่ล้างที่ยังไม่แช่นะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบแข็งๆนี่เลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าแบบว่า เราแช่คืนหนึ่งอันนี้ชุลีใส่ไปครึ่งห่อนะคะเห็นไหมฟูอย่างนี้เลยนะคะหอมด้วย คุณผู้ชม นี่นะ เห็นกันไม่เอ่ยนะคะ รากเอยางไม้นะคะก็จะมาทำแบบน้ำเชื่อมแล้วก็กินแบบนี้ค่ะอร่อยนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนเยอะมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือเขา อ่ายางไม้ที่ขึ้นมาจากไอ้ต้นไม้ที่อยู่บนภูเขาอะนะคะที่แบบมีหิมะนะคะคือหน้านี้จะเป็นหน้าของเขาเลยนะคะ คือก็มีขายตลอดนะคะท่านผู้ชมลองไปเสาะหาดูนะคะที่ Shopee ที่ลิก็สั่งที่ Shopee เช่นกันนะคะทุกคน เดี๋ยว จะมีคลิปต่อนะคะคลิปทำ อ่าน้ำอันนี้นะคะทำน้ำเชื่อมใส่แล้วก็อาจจะมีแบบสุริทำว่านหางจระเข้ไว้นะคะ เนาะ มีสีขาวสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมคะมันจะเหมือนเกล็ดน้ำตาลเลยเนาะเนี่ยค่ะ นิ่มๆเหมือนเจลลี่ค่ะทุกคน ช้างลูกไม่ควรลูกไป บ๊ายบายค่ะท่านผู้ชม